สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ข้าวเส้งนะครับ แล้วก็เรามาหาหอยเสียบกันนะครับ
วิวสวยมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือชายทะเลเก้าเส้งนะคะ
อันนี้ตัวเล็ก
เราเล่นน้ำทีลีที่น้ำที่บ้านหมอ
อ๋อ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ทะเลข้าวเส้งนะครับ นี่นะครับมัสยิดข้าวเส้งนะครับ มาละหมาดกันได้นะครับทุกคน ว้าว สบายมาก เรามาเฝ้าเด็กเล่นน้ำนะครับ ดูเด็ก เจ้า โอ้ไม่พูดกับกล้องด้วยเราเจ้า เอ้แล้วไม่เดินแต่ว่า ตรงนี้เป็นชายหาดนะครับ เล่นได้ตอนนี้ทะเลสวยมากนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ นี่มีชายหาดตรงนี้มาเล่นมาพักผ่อนกันได้นะครับ นี่ครับอยู่ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาก็ตี 5ครับตี 5เดี๋ยววันนี้ก็มีหอยเสียบด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาหาหอยเสียบกันดีกว่านะครับ ทุกคน ครับแล้วก็เรามาหาหอยเสียบกันนะครับ นี่นะครับ ได้มาตัวหนึ่งแล้วนะครับ ทุกคนนี่นะเดี๋ยวเรามาหุ้มงากันต่อนะครับ โรเล่โรยฮะผมไม้นี่ โอ้
เออ
ไม่ใช่
ใช่เห็นว่าห้อยเสียบมันเยอะไง
มันก็ไม่อายนะโอ้ยเสียบ
วิวสวยมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือชายทะเลเก้าเส้งนะคะ
อันนี้ตัวเล็ก
ไหน ได้ไหม
นี่
นู่นนะคะ
ตัวเล็ก
เด็กๆก็คือเล่นน้ำทะเลอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็คือมาเที่ยวได้นะคะ ทุกคน นี่ก็คือมีเรือที่ชาวประมงเขา ออกหาปลากันนะคะ มาดูได้ไหมเธอ
ไม่ได้ ไม่เจอที่ ยังไม่เหรอไอ้เสียบ ไอ้เสียบไม่เลวเขาหากันไม่เลว ว้าว ยับเลว นี่ตัวเล็กจัง นี่ ตัวเต่าหน้าเลย นี่นะครับอ๋อได้มา2 4 6 8ตัว
เราก็ได้กันแล้วร้อยหลาเหรอ ว้าว
วันนี้นะครับมันไม่ดี นี่นะครับเราได้กันแล้วทุกคนนี่ เพื่อนเพื่อนดูไว้นะครับว่าตรงนี้ทะเลเก้าเส้งนะครับ เรามาหากันได้นะครับ
โอ้โคตรเท่
สบายมากนะครับดูวิวบรรยากาศนะครับมาเที่ยวกันได้
ตรงนู้นฝั่งนู้นก็คือจะแหลมสมิลาที่แหลมสุด แล้วก็นี่คือเกาะหนูเกาะแมว
เกาะแมว อ๋อเกาะแมว เกาะแมวหรือว่าเกาะแมว
นี่คือ เกาะเมียกินอ๋อไม่ใช่
อุ้ยรู้ได้ยังไงอ่ะ
สวยนี่เฮ้สวยจริงอะไรวิวนี่ สองสามสองสอง
น้อง
ไฮต้าบอกเพื่อนๆเลยว่าเรามาเล่นน้ำชายทะเลที่บ้านเมาะเก้าเส้งเอาเร็ว
เราเล่นน้ำทะเลที่น้ำที่บ้านหมอ
อ๋อสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ๋อและเธอมาทำอะไร
มาเล่นน้ำทะเล
อ๋อมาเล่นน้ำทะเลกัน
โอ้แรงกลางกันดูเขาแรงกลางจับเปียเลยเรา
ระวังระวังนะ อย่าไปลึกๆอย่าไปลึกๆนี่นะคะก็คือความสุขของลูกๆนะคะ ลูกก็จะดีใจทุกครั้งที่เวลากลับมาบ้านเมาะเขานะคะที่เก้าเส้งนะคะ ก็จะมีเด็กคนหนึ่งอยู่ตรงนู้น นี่ค่ะเดี๋ยวให้ชมวิวบรรยากาศ ตอนนี้ก็คือยังไม่มีคลื่นนะคะก็คือสวยนี่ก็คือบ้านเราจะอยู่ข้างหลังตรงนั้นเลย
นี่นะครับทุกคนเราหากันประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงได้ไหม ครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมง นี่นะครับนี่คนที่ช่วยหานะครับน้องอาริต้าน้องปาซีราแล้วก็อาเบอาฟิตนะครับนี่นะครับคนนี้หาได้แต่ตัวใหญ่ๆมากด้วยโลกเล่นะครับโลกเล่ก็คือโลกอยู่ในเล่โลกบอลเล่นเล่ไม่ใช่นี่นะครับนู่นเลยเรือกำลังโวมโวมโวมคือวัวดุงก็พร้อมที่จะออกเล่นะครับ นี่นะครับตัวนี้ถือว่าเยอะนะครับ เราหาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่ไม่ถึงชั่วโมงที่
ในซาลีนา
นี่นะครับ นี่ มาเรียกตัวนี้ไหมนะครับ นี่ถ้าตัวขนาดนี้
นี่ตัวอะไรอ่ะไม่ใช่
อะไรแมงหมูนี่แมงหมูนะครับแมงหมูนี่มันเบื่อ
กินได้
กินได้อะเบ้กินอะไรดิ
ถอดก่อน
อ๋อต้องตอดก่อนนี่นะครับถ้าเป็นตัวกันไส้นี่ก็คือตัวใหญ่เลียวนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับนี่นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับอ๋อจะแนะนำมาบอกว่า
มีประโยชน์ยังไงอ่ะ
ทะเลเกาซิง ไม่รู้ประโยชน์ยังไงเหมือนกัน ที่ตรงนี้เรามาเที่ยวกันได้นะครับสบายกับบรรยากาศดีวิวดีธรรมชาติก็คือชายทะเลนะครับโอเคนะครับขอบคุณที่รับชมเจอกันไหมในคลิปหน้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าป๋าด้วยนะเป็นกำลังใจให้มัน ถึง10,000 sub 10,000 sub 10,000 sub ก่อน10,000 sub เร็วๆนะครับผมวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย